สวัสดีค่ะสายรุ้งเองค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกันเช่นเคยนะคะวันนี้ก็มีข่าวดีๆมาแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราได้ทราบนะคะเนื่องจากตอนนี้มีการเปิดโครงการใช้ยางพาราปรับปรุงถนนตั้งเป้าใช้ยาง1ล้านตัน 30,000 ล้านลงสู่เกษตรกรส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะเดี๋ยวเรามารับชมและก็รับฟังพร้อมกันเลยค่ะแต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ นายอุทินรองนายกรัฐมนตรีนะคะได้เป็นประธานพิธีเปิดโครงการนำยางพารามาใช้เพื่อปรับปรุงเพิ่มความปลอดภัยบนท้องถนนนะคะเมื่อวันที่ 26 กันยายน 2563 ณ บริเวณถนนสาย 222 นะคะจังหวัดบึงกาฬนั่นเองซึ่งมีนายศักดิ์สยามนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนายชัยวัฒน์ปลัดกระทรวงคมนาคมนายสลาวุธอธิบดีกรมทางหลวงนายประถมอธิบดีกรมทางหลวงนายชัยธรรมผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและการจราจรผู้บริหารระดับสูงและหัวหน้าหน่วยงานในสังกัดกระทรวงคมนาคมกระทรวงมหาดไทยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เข้าร่วมพิธีนะคะ กระทรวงคมนาคมนะคะได้ทำบันทึกข้อความหรือว่าบันทึกความตกลงการนำอุปกรณ์ทางด้านการจราจรและก็อำนวยความปลอดภัยทางถนนที่ผลิตจากยางพาราไปใช้ประโยชน์ในหน่วยงานภาครัฐกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เมื่อวันที่ 12 มิถุนายน 2563 ที่ผ่านมาค่ะซึ่งโดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานในครั้งนั้นนะคะและได้ดำเนินการโครงการนำยางพารามาใช้เพื่อปรับปรุงเพิ่มความปลอดภัยทางถนนโดยดำเนินการต่อเนื่องจากจังหวัดจันทบุรีสตูลและก็นครพนมด้วยแนวทางการนำยางพารามาใช้เพื่อปรับปรุงเพิ่มความปลอดภัยแผ่นยางธรรมชาติครอบกำแพงคอนกรีตนะคะและก็หลักนำทางยางธรรมชาติเพื่อส่งเสริมการใช้น้ำยางพาราภายในประเทศและก็ยังสร้างสมดุลราคายางพาราให้เหมาะสมไปในคราวเดียวกันด้วยค่ะสำหรับกรมทางหลวงนะคะและก็กรมทางหลวงชนบทจึงได้มีกำหนดแผนการดำเนินโครงการดังกล่าวในปีงบประมาณ 2563 ถึง 2565 โดยมีปริมาณการใช้ยางพาราจำนวน 1 ล้านกว่าตันนะคะ คิดเป็นผลประโยชน์ที่เกษตรกรชาวสวนยางจะได้รับนะคะ ก็อยู่ที่จำนวน 30,000 ล้านกว่าบาทนะคะ และจะมีการสำรวจตรวจสอบเพื่อที่จะเปลี่ยนแผ่นยางธรรมชาติ ครอบกำแพงคอนกรีตนะคะ และก็หลักนำทางยางธรรมชาติทดแทนที่เสื่อมสภาพ หรือมีความเสียหายเกิดขึ้น ซึ่งต้องใช้ยางพาราในทุกๆปีนะคะ ปีละไม่น้อยกว่า 300,000 กว่าตันค่ะ ทั้งนี้จากผลการศึกษาพร้อมทดสอบภาคสนาม เรื่องการผลิต RFB และ RGP สามารถลดแรงปะทะที่เกิดจากการชน ลดความสูญเสียจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนท้องถนนได้ค่ะ และมีมาตรฐานนะคะความปลอดภัยที่เป็นที่ยอมรับในระดับสากลด้วยค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นการโครงการใช้ยางพาราภายในประเทศนะคะ ที่มีนโยบายหรือว่ามีการนำยางพารานะคะมาเป็นครอบคอนกรีตนะคะ แล้วก็หลักนำทางธรรมชาตินั่นเองนะคะ ก็ภายภาคหน้านะคะ ก็อาจจะทำให้ราคายางพาราสูงขึ้นนะคะสำหรับการใช้ยางภายในประเทศนั่นเองค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดราคาดีเกษตรกรชาวสวนยางก็ยิ้มออกนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็รับฟังค่ะ